ลูกพี่มาแล้วครับ
อ่า
กินอะไรเหรอครับ ลูกพี่
โอ้โห
ส้มตำเหลือมาให้กินครับ
โอ้ย
โห
งั้นผมหลบทางให้ลูกพี่ก่อนนะครับลูกพี่มา
โห
ไหนนั่งนะแป๊บโอ้โหคนดูกี่แสนคนเนี่ยสาม
โอ้โห
นั่งนะครับ
แสนโอ้โห
สามแสนห้าหมื่นครับพี่
นั่งครับพี่นะนั่ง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 
ได้เลย
โอ้โห
อือหือหล่อเหลาเอาการ
แป๊บนึงนะ พี่แน็กน่ารักมากเลยเอาส้มตำมาให้กินด้วย
พูดให้จบ
เพื่อจบ
ส้มตำเหลือเอามึงเล่นน้ำกันมาเหรอเนี่ย
ผมแพ้
ไม่ใช่ครับ แพ้
เขาเขาบอกโทบี้แพ้กระโดด
เออดีฝนจะตกนะครับผมคิดถึงเพื่อนทุกคนนะครับเดี๋ยวก็โทบี้มันจะมา Live ทุกวันเลยนะครับ
จริงไหม
แต่แต่เราก็คุ้มอยู่นะเขาเต้นตั้งสามที
อีกไม่เกินเราอีกไม่เกินสามวันเรามายกไอ้ดัมเบลเหลืองเข้าข้างในหน่อยจะได้แบบว่าไม่ไม่นั่นน่ะจะได้แบบไม่
<laughs>
อ๋ออ๋อ
น่าเสียดายซื้อ
อ๋อ โอ้พี่แต่เอ้ยสนิมไม่ขึ้นเลยนะพี่
เออของมันดีไงมันเคลือบดีเดี๋ยวฉีดกันสนิมให้เฟิร์สขัดมาหน่อยเดี๋ยวจ้างไอ้เฟิร์สสองร้อย
ฮะ โอ้ยจัดไปครับพี่
อืม
เออ
คือ ของดีมีเยอะมากนะที่นี่
แต่ถูกตากฝนไว้หมด
คือต้องต้องหาที่ที่เอ่อ
จะมีอยู่แล้วตอนแรกจะสร้างโกดังเนี่ยออกแบบเรียบร้อยแล้ว
ทำ อ๋อ
หืม
ออกแบบเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอพี่
จริงๆจริงๆแต่เงินแม่งหายไปก่อน
อืม นี่นะครับตามตามจริงจะเป็นโกดังนะครับ
ใช่จริงจะเป็นจะเป็นโกดัง
ตอนนี้เป็นโกเฉย
จะเป็นโกดังที่แบบว่า ออกแบบเรียบร้อยจ่ายค่าแบบเรียบร้อยพร้อมพร้อมสร้างแล้ว แต่ว่าหยุดไปก่อน
ๆเดี๋ยวค่อยทำใหม่พี่โอกาสหน้า
ใช่
แล้วก็
อืม มันเอากระเทียมให้ผมแล้วบอกว่ามะละกอ
นี่เพื่อนดูเล่นด้วย นี่แต่หนึ่งเลยกรกฎา ตอนนั้น
อ๋อ
ไม่ไอ้ตั้งแต่นี่เลยตั้งแต่ว่าที่ว่าจ่ายตังค์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนอะไรวะ
กรกฎานี่
เมษาปีแล้วที่ว่าแบบจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วก็
อ๋อ
อืม
ทำ จะทำนี่ให้เป็นงี้เลย แบบสวยๆอย่างนี้เลยใช่แล้วก็ออกแบบ
โอ้เชโล
สวยสวยสวยของเจ้านี่ทำสวยอยู่
อืม
โอ้พี่สวยนะ
จะขึ้นมันแบบอย่างนี้เลย
โอ้โห
ข้างใน นี่ให้เพื่อนดูเล่น ขึ้นมันแบบอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่คือริมน้ำตรงที่เรานั่งกันอยู่
เห็นเห็นไหมครับเห็นไหม
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเป็นบ่ออย่างเงี้ย
ยังต้องใกล้นะครับ
เดี๋ยวนะ
เป็นบ่อเงี้ยที่ว่าจะทำขึ้นเป็นแบบน้ำ
โอ้โห
ข้างล่างคือทำเป็นไอ้เนี่ยเดี๋ยวไว้ดูเนี่ยเป็น ยิมมวยฟรี
อุ้ย
ทำไว้หมดแล้วตอนแรกข้างล่างเป็นงี้เลย
อืม โอ้โหเอ้ยอย่างนั้นสวยนะ
เรียบร้อย ใช่แบบมาครบ
แบบนี้ชอบมากเลยอะ
ทุกอย่างมาครบหมดแล้วเขาก็ตามกูบอกว่าโอ้โหจังหวะนรกครับบอกนี่เลยว่าแบบทั้งเงินของไปหมดแล้วครับก็ ก็เลยไม่ได้ทำ
อืม อืม
เสียดายเสียดายเงินสดนี่แหละเสียดายเงินสดกับของ
อืม
ก็เลยอยู่เป็นกระแค่เต็นท์ไปก่อนนะหนู
อืมแค่เดินก็หลัวพี่
เออ
มีใครมีบ้างอย่างเงี้ย
เรื่อง มีดิตามวัดไง <laughs> ตามวัดเป็นมีหมดอ่ะ
อืมพี่นัท
แต่ย้อนแต่ย้อนได้นะตอนแรกอะตอนนั้นอะอยากลองติดเต็นท์นี้เพราะอะไรรู้ป่ะอยากรู้ว่ามันจะทะลุง่ายไหมถ้ารู้ว่ามันไม่ทะลุง่ายวันนี้นะติดติดเป็นกว้างกว้างกว้างแบบกว้างสี่สิบดีกว่า
อืม
ฮัลโหลครับ
นี่ทุกคน
ครับผม
คือส้มตำอร่อยมากเลย ผมบอกเลยว่า มีไข่เค็มด้วยประเด็นอ่ะ เอาไหมเอาไหมกินไหม นี่นี่นี่ อือหือ ผมบอกเลย กินแบบเพลิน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 นะครับผม อือหือ ให้พี่นักสอนพีเค เปรี้ยวปากอืมผมเห็นแล้วผมแบบ
อืม พี่ครับอร่อยมากเลย
อดใจไม่ไหว ตำบักหุง ใส่สตอจะอร่อย
ไข่เค็มครับไข่เค็ม
อืม อือหือ นี่ขนาดของเลยยังขนาดนี้ถ้าแบบมันอันนี้มันจะขนาดไหนนะเนี่ยความอร่อยนะครับผม อือหือ
หืม
โคตรดีนะทุกคนไม่รู้ว่าเราเพิ่ง มาทำรีวิวอาหารวันนี้ อืม <laughs> แล้วน้ำลายแตกฟองมากใช่ครับ โอเค ก็ผมไม่หนาวแล้วครับตอนนี้หายหนาวแล้วความหล่อของผมมันร้อนแรงมากเลย
จริงครับจริง
อ่าเราดูทำอาหารเลยได้โอเค เดี๋ยวเรามาทำภารกิจต่อกันครับ เราจะมาหาคนพีเคกันนะครับผม อืมไปซุ่ม ขอให้เจอ ฝรั่งฝรั่ง
เอาน้ำมา
อะตอมอะตอมอะตอมมานี่แล้ว
ฮัลโหล
อะตอมมานี่เร็ว
อืม เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอฟ ซี ครับ
หล่อมาก
ขอบคุณมากครับผม
คนไหนครับคนไหน
น้ำให้หน่อย รอฝนตกนะคะฟ้าร้องแล้ว
คือผมผมเข้าใจว่าน้องผมหล่อผมเนี่ยเขาหล่อแบบ เขาเป๊ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ เส้นเป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
คนกรุงเทพนี่
ผมคนกระบี่ครับ
อืม
นี่เกิดกรุงเทพพูด พูดใต้ได้ ผมเกิดกระบี่พูดใต้ไม่เป็น
เจ๋งมากค่ะ
ฮัลโหลครับพี่บ่าวเอ้ย อะไรนะครับ ไปตัดยางนี่โอ้ยยังไม่ว่างเลยครับพี่บ่าวเอ้ย
อ่า อือหือ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ
ผมเขินนักมวยครับ
อือหือ เมื่อกี้ผมก็งงอะไรอ่ะ อืม ผมไม่รู้เหมือนกันทุกคน เฟิร์สชอบเฟิร์สชอบ เฟิร์สจับผมเลยครับ
ไม่ใช่ผมผมมันชอบมาเนี่ยตรงเนี้ย
แบบวิธีแบบว่าเอ้ย
ผม ผม
เราชอบเธอนะอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้หวีอ่ะ
นี่
ผมมัน
เราชอบเธอนะ
หยิกหยิกไปหน่อยครับโทษที
เฮ้ย ลองทำผม เสยไปข้างหนึ่ง ฮัลโหลอ้าว อืม เขินสาวแล้ว มือจับผม เฟิร์สทาปากนิดนึงเทียบ พี่ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดครับพี่บ่าวสวัสดีครับ
ครับพี่
ทำอะไรอยู่ครับผม
โอ้นั่งกิน
ต้มตำเลยพี่
นั่งกินส้มตำครับ
โอ้ส้มตำ
โอ้มีคนอยู่ดีๆเอามาให้ผมก็งงเลย
ใช่ไหมอร่อยไหมครับอร่อยไหม
อืม
แซ่บ
โคตรพี่
แซ่บอีหลีเลย วิขอบคุณครับ
แซ่บหลายแซ่บคัก
แซ่บครับแซ่บอีหลี
อืม นี่เป็นไง เราจะสุ่มเราจะสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้คนฝรั่งนะครับผม
นม นมอยู่ไหนวะ
เอาให้ได้อะวันเนี้ยคนต่างชาติอะสักคนอะ คือพี่พี่คนตะกี้บิดโค
อืม
ครับผม
ค่ะ
เฮ้ยพี่
กินอะไรกันยังครับ
บรรยากาศเหมือนของเราเลย
ใช่ คล้ายๆกันเลยนะ
อยู่บ้านเดียวกัน
โอ้
อยู่บ้านเดียวกันปะ
เฮ้ย
เอ้ย
มีน้ำด้วย
ทำไมของพี่แค่นั้นนะครับ นี่ครับพี่ดวงผมไหม
อย่าอย่าอย่านานนะ
อยู่ทะเลบอก
เธออยู่ไหนเธอกัน ไม่ใช่
พี่ไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
หัวหินค่ะ
อุ้ยพี่เราไปเที่ยวที่หัวหินนะ ผมยังอยู่กรุงเทพอยู่เลยนี่
อะ
มี
เธอหมดเลยนี่
อันนี้เหมือนต่างจังหวัดใช่ไหมพี่พี่อะ
เหมือนไหมครับเหมือนต่างจังหวัดไหมพี่
ไม่อยู่ตรงไหนอยู่แถวไหน
ผมอยู่เอ่อ เขาเรียกอะไรนะซอยเอ่อมิ
คูบอล
ไม่ ไม่เอ้ยไปเผยละใช่เอ่อพี่พวกพี่กินข้าวยัง
กินกินอยู่ตอนกินเบียร์อยู่
อืมกำลังกินเบียร์ด้วย อืม
ส้มตำนะครับพี่ส้มตำไหม
โอเคพี่เดี๋ยวผมขอเอ้ยอันนี้ปุ่มอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ
เปิดเสียงยังกระโดนเลย
<laughs> นี่พวกผมมีภารกิจตามหาฝรั่งอยู่พี่เจอแต่คนไทยเนี่ย กดสุ่มเนี่ย
เสียงอะไรวะวีวีวีที่ไหนวะ
สาวกรีดผมอยู่พี่
เสียงลมวีวีวีที่ไหนวะ
เหมือนตรงนู้นแบบ
เสียงโดนเลย
อืม เพื่อนๆผม เออ เราไว้หาโอกาสเจอฝรั่งก่อนดีกว่าไหมเพราะว่า เปิดมาห้าคนแล้วคือเราไม่เจอฝรั่งเลยนะครับผม เดี๋ยวลองลองสู้อีกสักนิดนะ
Herkommen.
โย โยฮัลโหลสวัสดีครับ
Hallo, สวัสดีครับขอบคุณครับสบายดีไหม
สบายดีหลาย
สบายดีครับ
You living in Thailand?
ๆโอ้ Yes sir.
What, what time is it in Thailand?
Seven seven oh nine.
Seven oh nine. Oh, wir haben drei Stunden voraus. Nice. We have two p m.
ใช่
P M two. Middle of the day.
two P M โอ
Welcome to Sweden, my, my friend.
้
ดีนะ
อ่าโอเค โอ เคฟังยิ้ม
You wanna you wanna battle?
อ่า Where are you from, my friend?
Sweden, Sweden.
Sweden. Um Hi.
Hey, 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 yes.
Hi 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 hi.
You have Swedish girls there, right?
เอ่อ ฮะ
Did you find some Swedish girl in Thailand?
No no.
No Tilak, no Tilak.
um I find uh I find uh Germany.
Ist sie da bei dir? Wait a second. Just a second, my friend Tobias. Wait, wait a second. Ist die gerade bei dir, deine Ex-Schwiegertochter?
โอเค
Ist sie das? Frag sie mal, warum hat sie meine deutsche Nummer gehabt?
อันนี้ผมมาอ่ากินเกมไปก่อนนะครับผม
Ja, ja, die essen ja viel, ja, die essen ja viel gesund. Frag sie mal, warum sie meine deutsche Nummer gehabt hat, wenn sie gerade bei dir ist. Valeria oder wie du auch immer heißt.
อืม
Frag dich mal selber, warum hast du meine deutsche Nummer gehabt?
My friend.
Yes.
Uh you come to Thailand a lot?
Actually, no, Tilak, no. No money, no money for Thailand.
โอ้ โห
<laughs>
<laughs> อ่า understand understand.
No money.
โอ เค
But Thailand, I love, I love your food actually. You you have beautiful food, nice food.
อ่า
And the people are always happy there.
yeah อ่าโอเค I go eat แล้วนะ bye bye นะ
Bye bye, Tilak. Bye.
ทำไมเป็นเป็นไง
มันบอกที่รักกับพี่แม่งเรียกสองรอบอ่ะเอ้ยอืมเนี่ยพี่แต่ให้ผมสุ่มเลย เจอแต่ใครก็ไม่รู้อ่ะแม่งมาที่รักรอบแรก หาจังหวะปิดอยู่แม่งมาที่รักรอบสองปิดแม่งเลย
โอ้ยพี่ซ่ามากเลยอร่อย
เหรอ
อืม
อืม
แช่น่าจะใช่ไว้นอน
เข้ากับอันนี้ไหมเนี่ย เข้ากับส้มตำไหมนะเอ้ยอย่าโชว์แบรนด์เนี่ยอย่าโชว์แบรนด์เนี่ย
เข้านะ ของของพี่อ่ะของพี่มันเป็นน้ำแดงของผมมันเป็นรสสตรอเบอรี่
อ๋ออืมขุนเดชแรปเก่ง ขุนเดชอืม คือเปิดโลกมาก ๆ เลยนะครับผมตะกี้เจอคนสวีเดนแม่งจะแกล้งคนสวีเดนโดนคนสวีเดนแกล้งเฮ้ยอย่าดื่มออกกล้องเขาบอกอืม เปลี่ยนโปรไฟล์เหรอ่ะโอเค เดี๋ยว ไหน ๆ มันหาไม่เจอแล้วนะ
นะครับคนสุดท้าย
เดี๋ยวเราจะลองหา ลองหาแบบซุ่มเอ้ยแบบเลือกนะ ว่าเราจะ
ทุกคนอยากเปลี่ยนบรรยากาศไหม
ว่าเราจะพอเจอแบบอันนี้ไหม เปลี่ยนโปรไฟล์ผมผมยังชอบโปรไฟล์นี้อยู่เลยอะส่วนตัวเอาจริงๆนะเพื่อน
โปรไฟล์หายทาก
ๆโอ้โห คนนี้
ไอ้
ยังเด็กเกินไป
มาชี
แม่ชีนะครับตะกี้ อืม ชื่อเต็มแต่ไม่เต็มนานสุดยอด คนอย่างนี้ผมชอบ อืม เอาแบบรอ คือผม ผมก็ไม่รู้ ผมรู้สึกว่า พอมันตั้งใจถ่ายแล้วมัน มันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ผมผมขอบคุณทุกความหวังดีของทุกคนนะ คือ ท้ายสุดแล้วผมเข้าใจว่าทุกคนหวังดีแต่ ผมไม่รู้ว่าผมจะถ่ายให้มันรอยังไงอะ ลูกพี่ไปไหนครับลูกพี่ไม่ทราบเหมือนกันครับ